ขอบคุณค่ะ จากคุณยุวภาพรการจบุตรนะคะ เจริญธรรมค่ะ ป่วยเป็นรูมาตอยด์ตอนนี้ปวดมากที่ข้อมือ นิ้วมือ นิ้วเท้า ปฏิบัติตามแพทย์วิถีธรรมมาปีแล้ว ช่วงแรกๆดีขึ้นแล้ว แต่ช่วงนี้กลับมาปวดมากอีก ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรคะ จึงไม่หายขาด ควรทำอย่างไรคะ
ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยแสดงว่า มันมีการปฏิบัติศีลที่ไม่ถูกต้อง นะน่าจะมีการปฏิบัติศีลที่ไม่ยังยังไม่ก้าวหน้าอยู่สองประเด็น ประเด็นแรกนี่อาจจะไปยึดมั่นถือมั่นวิธีที่มันเคยได้ผลมาแล้ว นะวิธีที่เราเคยได้ผลมาแล้วนี่เราไปยึดมั่นถือมั่นว่ามันต้องได้ผลตลอดอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเราไปยึดว่าอันนี้ใช่เลยต้องได้ผลตลอดกาล นั่นแหละฟ้าก็จะบอกว่า คิดผิดแล้ว <laughs> นะมันจะต้องเอออันนี้ได้ผลเราก็จะใช้ตอนนี้ถ้ามันไม่ได้ผลเราก็จะปรับใหม่นะปรับหาวิธีอื่นๆวิธีใดที่เราใช้ได้ผลอยู่ตอนนี้เราก็ลองดูวิธีอื่นที่เสริมอยู่ในนั้นน่ะอยู่ในยาเก้าเม็ดน่ะ นะเช่น สมมุติว่าเราใช้ฤทธิ์เย็นแล้วมันได้ผล ถึงตอนนั้นมันอาจจะไม่ได้ไม่ได้ใช้ฤทธิ์เย็นอาจจะไม่ได้ผลแล้ว อาจจะใช้ร้อนเย็นผสมกันได้ผลหรือจะใช้ร้อนแล้วได้ผล เพราะภาวะร่างกายอาจจะเปลี่ยนจากร้อนเกินเป็นร้อนเย็นพันกันแล้วหรือว่าเป็นเย็นเกินแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะ ว่าไม่สมดุลแล้วมันเปลี่ยนแล้ว ความสมดุลในร่างกายเรามันเปลี่ยนแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนตาม นะ ดูว่าสัมผัสอะไรแล้วสบายไม่ว่าอาหาร นะกายบริหารแบบไหนสมุนไพรแบบไหนที่กินที่สัมผัสแล้วรู้สึกสบาย นะก็ต้องปรับไปหาจุดที่สบาย ปรับลองใช้ถ้าเราลองใช้เย็นดูใช้ยางใช้เย็นแล้วลองใช้ร้อนเย็นผสมกันดูแล้วก็ลองใช้ร้อนดู นะมันจะต้องปรับ นะแบบนี้เราจะต้องดูนะดูว่าเอ้ยตอนนี้มันยึดมั่นถือมั่นวิธีใดวิธีหนึ่งอยู่ไหมเราไม่ยอมปรับเปลี่ยน นะปรับเปลี่ยนเนี่ยมันปรับสองมิติในด้านวัตถุนี่ ปรับ จากเย็นนี่ก็เป็นร้อนเย็นผสมกันหรือเป็นร้อนอย่างนี้นะต้อง ปรับหาเพราะว่าสมดุลมันมันต่างไปแล้ว อันที่สองก็วิธีการเช่นเราเคยสวนล้างลำไส้แล้วได้ผลต่อไปมันไม่ได้ผลแล้วเราก็ต้องปรับแล้วเฮ้ยมันมากไปน้อยไปก็ต้องดูทำแบบไหนสบายเพิ่มขึ้นสบายหรือลดลงสบาย นะกัวซาอย่างนี้เป็นต้น หรืออะไรก็แล้วแต่อะไรที่มันเคยได้ผลน่ะ เมื่อมันได้ไม่ได้ผลแล้วเราก็ต้องหยุดเช่นสวนล้างลำไส้เออทำกับไม่ทำมันเท่ากันหรือแย่ลงเออปรับแบบนั้นก็ ไม่ดีขึ้นแล้วเราก็หยุด นะกัวซาเออทำแล้วมันเท่าเดิมเราก็หยุดลองเปลี่ยนไปซิไปแช่มือแช่เท้าซิไปพอกทาหยอดประคบอบอาบเช็ดด้วยสมุนไพรซิอย่างนี้เป็นต้นนะเพื่อเปลี่ยนวิธีดูไปพอกดูซิไปทาดูซิ อย่างนี้เป็นต้น ก็เปลี่ยนวิธีได้นะปรับดู นะถ้าอะไรที่เคยได้ผลได้ผลแล้วมันไม่ได้ผล อะไรที่เคยได้ผลไปเรื่อยๆเราชอบอันนี้ได้ผลไปเรื่อยๆเราชอบมันได้ผล โอ้ชอบมากเลยได้ผลแล้วก็เชื่อว่ามันต้องอันนี้เท่านั้นสำหรับเราจริงตลอดกาล ถ้าเรามีความรู้สึกอย่างนั้น แล้วเขารู้สึกว่าอีกอันหนึ่งนี่เฮ้ยอันนี้ไม่ได้ผลหรอกสำหรับเราไม่ใช่หรอก ถ้าเรามีความรู้สึกอย่างนี้เนี่ยให้เราหยุดอันที่เคยได้ผลนั่นแหละ แล้วมันไม่ได้ผลแล้วอ่ะทำไปแล้วมันเริ่มไม่ได้ผลแล้วมันเริ่มเท่าเดิมแล้วนะให้หยุดตอนนั้นซะ หยุดตอนนั้นซะนั่นเป็นสัจจะแล้วมาทำไอ้ที่คิดว่ามันจะไม่ได้ผลนั่นแหละ นะว่ามันอาจจะได้ผลก็ได้นะ เพราะโดยสัจจะในเรื่องวิบากนี่มันไม่เข้าใครออกใครหรอกวิบากมันมีคนเรามันมีตัวชอบตัวชังเนี่ยนั่นเชิงนี้พวกนี้ซับซ้อน บางทีเราก็ชอบวิธีนี้บางทีเราก็ชังวิธีนี้ บางชาติเราก็ชอบวิธีนี้บางชาติเราก็ชังวิธีนี้วิบากชุดนั้นมาเนี่ยโอ้โหเขาจะทำให้กลับหัว นะไอ้ที่ชังนะมันจะกลายเป็นสิ่งที่ดี วิบากชุดนั้นมานะไอ้ที่ชอบมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่ไม่ดี นะเมื่อถึงเวลาหนึ่ง อย่างนี้เป็นต้นนะเราก็ต้องปรับตัวนี้วิธีการก็ให้ปรับ ปรับหาไอ้ที่ทำแล้วรู้สึกสบายอะไรที่ทำแล้วเท่าเดิมหรือแย่กว่าไม่ทำหยุดอะไรที่ยังไม่เคยทำจะทดลองทำดู นะก็ทดลองทำดูได้ ถ้าตัวไหนทำแล้วสบายก็ทำตัวนั้นนะเราปรับไปปรับมาอย่างเงี้ยเขาจะสอนให้เราไม่ยึดมั่นถือมั่น หรือแม้แต่จำเป็นต้องใช้แผนอื่นๆช่วยถ้ามันถูกกันก็ใช้ได้ นะ นอกจากเราปรับไอ้ตัวนี้แล้วเนี่ยที่สำคัญพอปรับตัวนี้หัวใจสำคัญก็ต้องไปปรับที่ใจ <laughs> ต้องไปปรับที่ใจนั่นแหละต้องใจไร้ทุกข์ใจดีงามรู้เพียรรู้พักแง่นั้นเชิงนี้ นะเพิ่มศีลเข้าไปลดละเลิกสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ด้วยใจที่เป็นสุข อย่าง ยินดีในความไม่ยึดมั่นถือมั่น นะว่ามันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ได้ในแง่นั้นเชิงนี้ไปเรื่อยๆนะก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ แล้วมันก็จะพบว่าอะไรถูกกันกับเรา เพราะนี่จะเป็นไม่เพิ่มวิบากร้ายแล้วจะเพิ่มวิบากดีวิบากดีจะบอกว่าอะไรถูกกันไม่ถูกกันให้เราทำวิบากดีอันใหม่ล่าสุดคือใช้ปัญญาสังเกตว่าอะไรถูกกันไม่ถูกกันด้วย นะนั่นก็จะเป็นวิบากดีอันใหม่ บางทีเขาก็บอกเราอยู่นะแต่เราไม่ใช้ปัญญาสังเกตณปัจจุบันนั้นๆมันก็ไม่เกิด วิบากดีที่เสริมเข้าไป วิบากดีที่เสริมเข้าไปก็คือปัญญาอันใหม่นั่นแหละ นะที่จะสังเกตว่าอะไรถูกกันไม่ถูกกันสบายไม่สบาย อันนั้นจะเป็นตัวใหม่ นอกจากเราปฏิบัติศีลประเด็นอื่นๆแล้วก็ต้องสังเกต นะว่าอะไรถูกกันไม่ถูกกันนะ อันนี้ต้องแววไวอะไรสบายก็ใช้อะไรไม่สบายก็หยุดตอนนี้จะเป็นหัวใจสำคัญที่จะ ทำให้เราประสบความสำเร็จในการดูแลสุขภาพ นะแล้วก็อย่าไปยึดมั่นถือมั่น นะว่ามันจะต้อง หายเร็ว หายนะตอนนั้นตอนนี้ หายหรือไม่หายก็ช่างมันหายเร็วหายช้าหายตอนไหนก็ช่างมัน นะเราอย่าไปยึดมั่นถือมั่น แม้ใช้อะไรทุกอย่างแล้วไม่ถูกกันก็อย่าไปยึดมั่นถือมั่นอย่าไปทุกข์ใจ ให้ถือว่าใช้เวรใช้กรรมเอาหายก็ได้ไม่หายก็ได้ นะถ้าวิบากหมดก็หายวิบากไม่หมดก็ไม่หายก็เต็มใจรับเต็มใจให้หมดไป อย่างนี้เป็นต้น นะไม่ต้องไปกังวลใจ นะถ้าเราอะไรก็ได้แล้วใจเราก็สุขที่สุดแล้วแล้วมันก็จะเบา นะมันจะเบาลง นะ เราก็ทำ ทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติแล้วก็ หาวิธีที่มันถูกกันเข้าไป นะหาวิธีลองทดลองแบบนั้นแบบนี้ นะอะไรถูกกันก็ใช้ไม่ถูกกันก็ไม่ใช้ นะบางอย่างเคยได้ผลมันก็อาจจะไม่ได้ผล ก็ได้นะเมื่อสภาพชีวิตมันเปลี่ยนไป นะองค์ประกอบมันเปลี่ยนไปแล้วก็พร้อมปรับพร้อมเปลี่ยน ใจที่พร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนเนี่ยจะเป็นใจที่สบายที่สุด นะฮะผ่องใสที่สุดสบายที่สุด นะพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนวิธีการแล้วก็พร้อมหายพร้อมไม่หายพร้อมหายเร็วหายช้าชาตินี้ชาติหน้าชาติไหนก็ได้ใจที่พร้อมได้ทุกอย่างเนี่ยโอ้โหสบายมาก จะดีที่สุด ทำใจ ไร้กังวลไปให้ได้มากทำดีให้ได้มากแล้วก็เรียนรู้ว่าอะไรที่ใช้แล้วถูกกันไม่ถูกกันสบายไม่สบายและพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยน อ่าเชิญ